สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้โอนก็มาเป็นมือกล้องให้น้าบ่าวเด้อจ้าเด้อ สร้างกำลังติดอันลบ สังกะสีอยู่ โอนเลือกเป็นสีออก สีอัน
เออวัดมาเลยจัดให้
สีนมหรือสีครีมมีช่างนี้นะนะพี่น้อง ออกขาวๆหน่อยดอกให้มันตัดกับสีฟ้า
นะ นะ ใส่ตัวนี้ก่อนนะนี่ นี่ตัวนึง ตัวหัวนี่ก่อน นี่ตัวหัวนี่ มันเลยนี่มันจริงงามบ่
ไม่สร้างลองกวบเบิ่งทางสิกวบเบิ่งใส่ทางหน้าเห็นบ่
เออพัฒนานี่นะ
ว่ามันสิงามบ่เนาะ
นี่นะ ตัวนี้ตัวนี้ ให้ปัดลมเลย
นี่พี่น้องให้มันตัดกับสีฟ้า
มันจะได้ตอบขึ้น เออมาลง เออเอามาแจกตัวนี้เลยนี่แค่นี่ตัวนี้ก่อนนี่ปัดลมก่อน
อันนี้ด้านทั้งข้างเลยจ้าขอบจะโอนจะเอาตัดเป็นสีนี้เลยจ้าเด้อเพื่อ ให้มันตัดกันกับสีฟ้าหันฟ้าเบิดเลยมันจะบ่งาม <laughs> กาสีมันกะสีบางต้นไม้เนี่ยเด้อจ้าขอโทษขออภัยน้ำจ้า
เยี่ยมได้สั่งโบเขาก็ได้
สร้างโบกยิ้มนะสร้างโบก โบกเสาเด้อจ้า คนนี้ซื้อเด่นเด้อจ้า <laughs> อันนี้สร้างเด่น สร้างเฮ็ดเสาเมื่อวานนี่บ่มาเด้อจ้า
ปวดหัวมัน ขนาด
ข้างในกานาบาวกำลังเอาน้ำเป่งน้ำใส่ ใส่พื้นนี่เด้อจ้าเด้อ กำลังเป่งน้ำใส่แต่ละห้องแต่ละห้อง
สบายดีแล้ว งบมากเลยเลย
บ่มน้ำเด้อจ้า
มองมาจักสองหมื่น แหม่นี่ไส้เนี่ยแน่นอนเลยก็แม่เนี่ย
แน่นบ่
เออแต่คุณนี่เนี่ยเพราะว่าไส้มัน เวลามันเอาหนักลงลงกับพื้นไส้มันอมน้ำไว้
ดีกว่าดินเนาะ
ตัวไอ้ตัวแท้ เดี๋ยวความแน่แน่นอนเลย ยังไงมัน เป็นเมื่อกล่องไม่เหรอเนี่ย ร้านเป็นเมื่อกล่องอะไรเนี่ย
ส่วนโซนทางนี้ก็ เพิ่นก็ได้ใส่ดินเต็มเบิดเลยเด้อจ้ะ <laughs> อันนี้มองกันอันนี้ ปืนยิงนกนะบ่าว มองสร้างเพิ่นมานอนมันแต่ ตอนช่วงพักเที่ยงกันจ้ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างเติบอยู่จ้ะ แน่นเลยเนาะเหยียบบ่ลงเลยเนาะ
อ๋อโอ้ยครับ
แข็งเป๊กฮะพี่น้อง
เท่ใช้เวลาสองชั่วโมง
บ่ลุบเลยใส่น้ำเบาลองโยมมันกันนะ
โอ้ยครับ
แน่นเลยแหละพี่น้อง
เออมันลงพื้นเนี่ยดินทำไปดินในอันนั้นเขา เอาหดน้ำหดบุ่มน้ำมันก็น้ำมันอยู่เทิงแล้วมองหอดลุมอ่ะอันนี้มันหอดลุมผมเลยมันอะไร ลงไป
ก็ไปเบิ่งสร้างเห็ดอันลบหลังคาเด้อจ้ะ
ลบลบแจงขึ้นหน้า
สร้างเป็ดกำลังคุมงานอยู่
แจงขึ้นหน้า
สบายดีสบายดี
ไปไปดิ เดี๋ยวเบิ่งทราบประเทศ
<laughs>
นี่งานลบสักสีอยู่ เออนั่นแหละ
เป็นขอบตัดกันเลยพี่น้อง
น่าน่า
สิได้ใส่ลบแต่ทั้งเทิงกับทั้งขางทั้งขางของสังกะสีเด้อจ้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วก็คือแล้วเลยจ้า
จัดน้ำรถ ไหลนะ
ก็เข้ามาเบิ่งข้างในพี่น้อง เพิ่นได้ติดฝ้าเห็ดอันเห็ดโค้งไม้ถาเด้อพี่น้องเด้อ พอเห็ดอันนี้แล้วอ้นจังสิได้ซื้อเพดานมาให้สร้างติดเลยจ้ะ นี่เพิ่นก็เตรียมเห็ดโค้งไว้แต่ละห้องเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ห้องเดียวนี่แหละเพราะว่าเพิ่นยังเห็ดลบหลังสังกะสีอยู่จ้ะ แดดก็ออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบดเดี๋ยวเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวพี่น้อง
เป็น ต้องไปตัด
สร้างเป็ดกำลังตัดสังกะสีพี่น้อง
เลือกเลยงาม นิดเดียว
โซนด้านข้างของเฮือนพี่น้อง เพิ่นว่าสร้างของน้ำนี่สิเฮ็ดน้ำหลังหมู่เบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดทางโตในบ้านและให้มันแล้วซะก่อน ส่วนตรงนี้อ้นสิใส่เป็นอันเหล็กเอาเด้อพี่น้องเด้อครัวตรงนี้ เห็ดเหล็กเห็ดเป็นอันดิ้วเป็นดิ้วเป็นดิ้วนะพี่น้องแทนไม้บ่ได้ใส่ไม้อ้นจะใส่เหล็กแล้วก็ทาสีเอา น้าบ่าวก็ยังเต็งน้ำใส่ ทางนี้กวนปูนเห็ดคนเดียวเลยพี่น้อง
ทั้งโบกทั้งกัน
อืม
ผ่อนสายเอง
บ่าวบ่าวขยันได้นี่บ่าวเด่น บ่าวขยัน
ต้นน้อยเนาะ
นี่แหละเล็กที่จะเอามาเห็ดโครงทางเฮือนครัวเด้อพี่น้องเด้อ เส้นหนึ่งกะ
เออ
เจ็ดสิบเจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ดกะ
นี่กี่ขาพี่ไปเลย แค่ปูมันเท่ากันเท่ากัน
สองร้อยกว่าบาทต่อโตหนึ่งเด้อพี่น้องสองร้อยปลาย ต่อเส้นหนึ่ง ทั้งเบิดกะใส่อยู่ประมาณสิบห้าเซน
ใจเย็น
นี่พี่น้อง
ค่อยๆเล่น
ให้กับน้องขึ้นเทิงหลังคา
แก่ด้วยตัว
งามบ่พี่น้องขอบสีนี่แบบนี้เอามาตัดกับสีฟ้า
โอ้งามเว้ย
งามบ่
คัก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 
แนวมันเนาะ
ใครกว่าแบบผ้าเลยเนาะ
ให้ก็ให้ก็บุใส่
ให้ตัวใจ แนวมันแล้วแบบนี้นะ
เออ
เออ
มาใส่แล้วงามเนาะ
คัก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 
เบิดอยู่สามพันปลาย
ฮะ
สามพันกว่าบาท
อันนี้เลย
<laughs>
แม่เท่าพัน
เบิดอยู่สามพันปลายขอบนี่
แปดสิบบาทเนาะ
อืมแมตหนึ่งแปดสิบบาท
งามเลยเด้ไหมเออจริงคือ เอา
เอาเปิด
พักก่อนเจ้าหน่อย
มันซึมกันเนาะ
ดีได้กะเลือกสีถือกอยู่พี่น้อง เลือกสีนี่มาใส่
นะมันยิ่งขายที่ก่อนมันยิ่งเปลี่ยน เป็นบอก
น้าบ่าวว่าแจ่มเลยพี่น้องใส่แบบนี้มันตัดกันมันก็เลย คือคือแน่
แต่ตำข่าวมาโลด หน้าหน้าตั้งเที่ยงเลย ในข่าวมาเลยตั้งเที่ยงเลย มามา มาตั้งเที่ยงมาหนึ่ง นี่สิข่าวมัน บ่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 สุกลงได้ บ่บ่สุกบ่สุกให้ ฮะ บ่ถอยไม่ได้ฉากมือเออไปนั่นแหละ
น้าบ่าวกำลังเช็คเหล็กพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามารับชมรับติดตามทางช่องน้องนัด พ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า คลิปบ้านอ้นเบิงเบิงได้ที่ช่องช่องอ้นก็เบิงได้แล้วก็ช่อง ทาง บ่าวหวันก็เบิงได้เลยจ้าเพราะว่าเราจะถ่ายเกี่ยวกับบ้าน ของอ้นจนกว่าจะแล้ว ทั้ง
ได้บ่น่าได้บ่
สองหรือสามช่องพุ่นละพี่น้อง ส่วนแม่น้อยเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเพิ่นเราไปธุระไปเวียกเรา
ได้บ่หน้าได้บ่
ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ยิ่งแทดทั้งขอบทั้งขางขางนั่นกับขางนี้ส่วนขางนี้ยังพันเห็ดเลยพี่น้อง ก็ต้องให้พี่น้องรอชมรอติดตามไปคลิปต่อๆไปเด้อจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตาม ทั้งสามช่องเด้อจ้าช่องน้องนัดพ่อหวานแม่น้อยแล้วก็ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็น้องลุงคนน่ารักพ่อหวาน ที เค เอส เด้อจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเด้อจ้า
คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะพอกัน ฝากส่องพวันทีเคสนะพี่น้องบ๊ายบาย